เป็นข่าวเลยนะคะหลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรักษาการนายกต่อสายตรงถึงผู้ว่ากทมคุณชัชชาติเอาทหารไปช่วยไหมน้ำท่วมอ่ะวันนี้มาแล้วค่ะวันนี้มาแล้วนะคะคุณชัชชาติลงพื้นที่ไปดูจุดที่กรมอู่ทหารเรือมีเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำของกทมกับ
โทรเลยโทร อืม
ทหารเรือมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายแล้วก็วางเอาไว้ริมน้ำเจ้าพระยาเป็นจุดฟันหลอตรงนี้ คืออธิบายนิดนึงว่าทำไมฟันหลอในจุดที่เป็นทหารเรือก็เป็นอู่ซ่อมเรือไงคะเขาเลยต้องเว้นเอาไว้เพื่อให้เรือเนี่ยเข้ามาซ่อมได้มันปิดแบบเป็นเขื่อนเป็นโครงสร้างกั้นถาวรไม่ได้นะคะก็เลยกลายเป็นจุดฟันหลอจุดหนึ่งนี่ค่ะเห็นภาพกทมกับกองทัพเรือช่วยกันแต่ประเด็นน่าสนใจอยู่ตรงที่ท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าที่จริงเรื่องการร่วมมือกันระหว่างกองทัพกับกทมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ก่อนพลเอกประวิตรรักษาการนายกยกหูนะ
อืม
ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์แล้วนะคะท่านให้นโยบายเรื่องการประสานกันตั้งแต่เดือนที่แล้วท่านเป็นห่วงท่านถามอยู่ตลอดแล้วพอท่านพลเอกประวิตรมาท่านก็เลยยกหูมาหาเนี่ยค่ะเชื่อด้วยว่าการร่วมมือกันจะทำให้ประชาชนอุ่นใจซึ่งจุดฟันหลอของกทมคุณชัชชาติบอกว่าตอนนี้ดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่นักข่าวต้องถามก็คือเรื่องของคุณศรีสุวรรณจรรยาที่ไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ตำหนิคุณชัชชาติแบบทำนองว่าแหมไปเดินแบบเหรอแล้วก็ค่าตัวเนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่าว่างมากเหรออะไรแบบนี้นะคะคุณชัชชาติบอกว่าก็ต้องขอบคุณคุณศรีสุวรรณเพราะถ้าไม่โพสต์คนอาจไม่รู้นะว่าวันนั้นน่ะกิจกรรมเพื่อคนพิการเป็นงานการกุศล แล้วก็บอกด้วยว่าคุณศรีสุวรรณ ถ้ารู้ว่าผมไปเดินแบบกับผู้พิการทางสายตาคงไม่โพสต์แบบนี้หรอก
ก็ต้องขอบคุณท่านศรีสุวรรณแล้วนะฮะคือจริงแล้วไอ้เรื่องนี้ถ้าถ้าท่านศรีสุวรรณไม่โพสต์คนคงไม่รู้คนก็คงไม่รู้หรอกว่าเป็นเดินแบบเพื่อคนพิการ แต่ว่าวันนั้นเป็นไปผมก็ไปเดินกับคนตาบอดน้องที่พิการทางสายตานะ ก็คนก็ไม่รู้แต่ว่าจริงแล้วก็เป็นการเพิ่มความเท่าเทียมกันนะเพราะว่าเมืองมันจะน่าอยู่ได้มันต้องต้องดูแลทุกคนเท่าเทียมกันถ้าผมเชื่อว่าถ้าท่านรู้ว่าผมเดินกับคนพิการทางสายตาท่านคงไม่โพสต์หรอกท่านคงไม่ทราบเพราะว่ารูปที่เห็นก็ปิดหน้าปิดอะไรอย่างนี้นะคนพิการเขาเดินบนแคทวอล์กไม่ได้เดี๋ยวเขาตกไงเราก็ช่วยให้เขาจับให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือเป็นงานการกุศลแล้วคุณชัชชาติพาผู้พิการทางสายตาเดินนะคะทำนอกเวลาราชการด้วยเย็นวันเสาร์นะคะเอาบอกตรงๆว่างานนี้ทัวร์ไปลงคุณศรีสุวรรณเยอะเลยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะขอบคุณคณะทัวร์ทุกคนที่มาลงศรีสุวรรณแต่ถ้าเอาเวลามาทัวร์พี่ศรีไปช่วยท่านผู้ว่าวิทย์น้ำกรอกกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมจะดีกว่าไหม เห็นว่าทัวร์ก็ลงอีกเหมือนกันนะคะ
อืม